ไม่มีแดดเลย
แต่พี่แต่น้อยนี่
โอ้ย
ให้ป้าไปซื้อให้ได้ปะ เดี๋ยวป้าป้าไปซื้อที่แบบร้านที่แม่เขาซื้อมาปะ
อะไร
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
โอ้โหโอ้ย มันชุบมันชุบมันชุบทาม เร็ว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 
มองไม่เห็น
อันน่ะควันไม่เห็นหรอ
มันยืนอยู่หลังกล้องไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อนทำอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ยโรนินเจ็บแล้วมึงทำอะไรโรนิน
กลางมากลางมา
เหลือครบนะ ดีๆนะ
กลางมา
โอ้ยเหี้ยมันรู้ได้กูม้างหลังไอ้สัตว์ กูกำลังจะยิงฟรีเลยเหี้ย ไม่อะไร อยู่นี่นะอยู่นี่อยู่นี่โอ้ย ชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบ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 ครับกู เจ็บมากมันเจ็บมาก ก้มหลังให้ทำดูกลางไว้
หมอร่วง ชุบโอ้โหเหี้ยกูแตกสวย เฮ้ยเหลือเหลือเหลือขวาขวาเสียงขวา
อันไหน อันไหนเปอร์
Mission complete. Beginning exfiltration.
เขียนเขียนที่สองตัวนี้น่าดู